เบิ่งครับ มามามาเข้ามาเร็ว อัปเดตนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพอครับช่องหนุ่มอีสาน Channel คือเก่านะครับ มาพี่น้องมามื้อนี้พามาเบิ่ง อัปเดตเป็ดนะครับเดี๋ยวผมเป็ดมาเลี้ยงไว้หลังบ้านผมนะครับ พี่น้อง มาพามาอัปเดต เบิ่งที่เอาอาหารมาให้เขานะเขี่ยเป็ดยามมื้อเช้า มา พี่น้อง เอาเขามากิน นะครับ ก็แม่แบบอยู่ข้างในพุ่นเดี๋ยวเขาออกมานะแมบอยู่พุ่น พุ่น โอ้ไข่เต็มอยู่ แมบมันไข่ซ้อนกัน นี่ลูกเขา นี่แม่นี่ก็กำลังเซิงนะครับแม่นี่ เปิดไปเกียร์เป็ดหน่อยซุ่มนี้กัน เบิ่งเข้าไปเข้าไปเข้าไป เร็วไปเร็วไปเร็ว เบิ่งครับ มามามาเข้ามาเร็ว จะมีข้าวผสมข้าวเปียกนะครับข้าวเปียก ข้าวสุก แล้วก็ห้ำ กินนะครับ เดี๋ยว โอ้จากตัวเนาะหลายตัวเลยนี่พี่น้องมึงที่ละครับ อัปเดตนะครับ11ตัว มี11ตัวนะครับเลี้ยงไว้ที่แรกที่ผมเอามาเลี้ยงใหม่ๆจะถ่ายคลิปแล้วเคยถ่ายคลิปแล้วเที่ยนึงอะครับ เลี้ยงง่ายกินง่าย นี่คอกก็เลี้ยงอยู่หลังบ้านทำนี่ นะครับ อยู่นี่เลย นี่เอาไปให้ ข้างนอกอีกกัน ให้หน่อย น้ำให้เขากินนะครับ อันนี้ไข่เก่าไข่เก่าเขาเนี่ยเอาไปเก็บไปต้มอยู่ อยู่ในห้างก็มี แมบกับแมบอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปคอกเข้าไปคอก เข้าไปเข้าไป ออกมาอย่างที่นั่นหันละ เอาที่ออกมาเขาเปลี่ยนไว้มัน ครับ เอาครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะคุณ กินเงี้ย เลี้ยงไว้เห็นบ่ครับแป๊บเดียว ออกแม่แพร่ลูกละ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง บ่มีเป็ดนะครับบ่เคยเลี้ยงเป็ดจักเทื่อ บ่เคยเลี้ยงเป็ดจักเทื่อลองเบิ่ง ได้ผลอีหลีพี่น้อง เกลี่ยเขาง่ายๆเลี้ยงห้ำจั่งซี้ล่ะเลี้ยงไว้เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใด มานี่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มัน นี่กำลังเซิง นี่พ่อพันธุ์ใหญ่เป็ด เป็ดเทพใหญ่เลยนะครับบักใหญ่เลยล่ะนี่ ตะกี้มีตัวสองตัวเนาะอีกตัวนึงผมเอาออกไปแล้ว มันเหลือแค่นี้ ต้นกล้วยแหบกินเบิด ฮ้องแซวๆอยู่ ไปพี่น้อง เบิ่งปวด เอาเป็ดหน่อยมาฝากยามมื้อเช้าพี่น้องเกลี่ยเป็ดยามมื้อเช้าเนาะ ไป สำหรับ คลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ